สวัสดีครับ ผมภัคพล นาวสุวรรณม หกทับหนึ่งเลขที่ สิบสาม จะมา เอ่อแนะอธิบายเรื่องเซลล์กัลวาอนิกนะครับ เซลล์กัลวานิกนะครับ เป็นเซลล์ไฟฟ้าเคมีครับ ตั้งชื่อตามนักวิทยาศาสตร์ ลุยจิ กัลวานี เซลล์นี้นะครับจะให้พลังงานไฟฟ้าครับ จากปฏิกิริยา redox ที่เกิดขึ้นเองภายในเซลล์โดยทั่วไปนะครับ เเซลล์เซลล์นี้เนี่ยจะประกอบด้วยโลหะที่ต่างชนิดกัน สอง ชนิดเชื่อมต่อด้วยสะพานเกลือครับ คั่นด้วยเยื่อรูพรุนครับ เซลล์ไฟฟ้านี้นะครับ แบ่งออกเป็น สอง ประเภทครับ หนึ่ง คือเซลล์กัลวานิกเลย คือเซลล์ไฟฟ้าเคมีนะครับ เปลี่ยนพลังงานเคมี เป็นพลังงานไฟฟ้า เกิดจากสารเคมีทำปฏิกิริยากันในเซลล์ และเกิดกระแสไฟฟ้าครับ เช่นถ่านไฟฉาย แบตเตอรี่นะครับ อันที่สองเนี่ยคือเซลล์อิเล็กโทรไลต์ จะเหมือนตรงกันข้ามกับกัลวานิกครับ แต่ก็ไม่ได้ตรงกันข้ามซะทีเดียว ก็ใช้ เซลล์ไฟฟ้าเคมีเหมือนกันครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานเคมีครับ ใช้การผ่านกระแสไฟฟ้าเข้าไปในเซลล์ และเกิดปฏิกิริยาเคมีขึ้น เช่นใช้เซลล์แยกน้ำด้วยไฟฟ้าครับ หรือการชุบโลหะด้วยไฟฟ้า ครับผม โดยส่วนประกอบของเซลล์นี้นะครับ เซลล์ไฟฟ้าเคมี หนึ่งเนี่ยต้องมีขั้วไฟฟ้าก่อน โดยขั้วไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นวัตถุที่นำไฟฟ้าโดยอาศัยการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนครับ ในเซลล์ไฟฟ้าปกติ จะประกอบด้วยไฟฟ้าสองขั้วเสมอ หนึ่งขั้วแอโนดสองขั้วแคโทดครับ ขั้วแอโนดเนี่ยจะเป็นขั้วที่เกิดออกซิเดชันส่วนแคโทดจะเป็นขั้วที่เกิดรีดักชันครับ สองนะครับสารละลายอิเล็กโทรไลต์อิเล็กโทรไลต์เนี่ยเป็นวัสดุนำไฟฟ้าครับ โดยการเคลื่อนที่ของไอออนที่เป็นองค์ประกอบนะครับนำไฟฟ้าได้ดี เพราะมีไอออนเคลื่อนที่ไปมาในสารละลายครับ มันจะมีสองชนิดคือสารประกอบไอออนิกหลอมเหลว เช่นสารละลาย เกลือ สองสารละลายอิเล็กโทรไลต์ครับ เช่นสารละลายกรดเบส ครับผม อย่างที่หนึ่งนะครับ เซลล์ไฟฟ้ากัลวานิก คือเซลล์ไฟฟ้าเคมีซึ่งเป็นระบบที่ทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเคมี เอ้ย เปลี่ยนพลังงานเคมีเป็นพลังงานไฟฟ้า ในเซลล์เนี่ยเกิดปฏิกิริยาการถ่ายโอนอิเล็กตรอน จากสารหนึ่งไปสารหนึ่ง หรือเรียกอีกชื่อว่า ปฏิกิริยารีดอกซ์ โดยสารตั้งต้นไม่ได้สัมผัสกันโดยตรงนะครับ การไหลของอิเล็กตรอนเนี่ยผ่านตัวนำอย่างต่อเนื่องจะเกิดกระแสไฟฟ้าในวงจรครับทำให้เกิดพลังงานไฟฟ้า เช่น ถ่านไฟฉายครับ หรือแบตเตอรี่ที่บอกไป ข้างต้น องค์ประกอบของเซลล์กัลวานิกนะครับ เซลล์กัลวานิกเนี่ย มีสองครึ่งเซลล์ และเซลล์เนี่ยจะประกอบด้วยโลหะเป็นขั้วไฟฟ้าจุ่มอยู่ในสารละลายของไอออน ของโลหะนั้น ทำหน้าที่เป็นสารละลายอิเล็กโทรไลต์ แต่ไอออนสองชนิดกรณีนี้มักใช้ขั้วเฉื่อยเป็นขั้วไฟฟ้า อโลหะหรือไอออนไม่สามารถเป็นขั้วไฟฟ้าได้ มีก๊าซไฮโดรเจนอยู่ร่วมกับไฮโดรเจน หรือว่าจะเป็น คลอรีนนะครับ โดย เซลล์กัลวานิกเนี่ย เป็นเซลล์ไฟฟ้าที่สามารถผลิตไฟฟ้าให้เกิดได้โดยปฏิกิริยารีดอกซ์ เราใช้แผ่นโลหะจุ่มในสารละลายโดยตรงนะครับ แต่ในเซลล์ไฟฟ้าเคมีเนี่ยมีแผ่นโลหะที่จะเกิดปฏิกิริยากับสารละลายที่อยู่ในภาชนะที่ต่างกันอยู่แล้ว เซลล์ไฟฟ้าเนี่ยจะจึงประกอบด้วยภาชนะทั้งสองใบครับขั้นต่ำ แต่ใบเรียกครึ่งเซลล์นะครับ ครึ่งเซลล์คือแผ่นโลหะที่จุ่มไปในสารละลายของไอออนโลหะนั้นนะครับ หรือก๊าซที่พ่นลงในสารละลาย แผ่นโลหะเรียกขั้วไฟฟ้าครับ ขั้วไฟฟ้าจะมีสามชนิด อันแรกเนี่ยจะเป็นขั้วไฟฟ้าโลหะ เป็นแผ่นโลหะที่จุ่มในสารละลายของไอออนของโลหะนั้น ขั้วโลหะทำหน้าที่เกิดปฏิกิริยาแล้วก็เป็นตัวนำอิเล็กตรอนด้วยครับ อย่างที่สองนะครับคือขั้วไฟฟ้าแก๊ส ก๊าซที่พ่นลงไปในสารละลายก๊าซจะทำหน้าที่เกิดปฏิกิริยาแต่นำอิเล็กตรอนไม่ได้ครับ จึงต้องใช้ขั้วร่วมกับขั้วไฟฟ้าเฉื่อย ก็คือข้อที่สามครับขั้วไฟฟ้าเฉื่อย เป็นขั้วไฟฟ้าที่ช่วยนำอิเล็กตรอนแต่ไม่มีส่วนร่วมใดๆในการเกิดปฏิกิริยาครับ ต้องใช้ด้วยกันกับขั้วไฟฟ้าแก๊สครับผม เมื่อนำขั้วเซลล์ไฟฟ้าต่างชนิดกันสองครึ่งเซลล์นะครับ มาต่อเชื่อมเข้าด้วยกันเนี่ย เชื่อมวงจรภายในด้วยสะพานไอออน และเชื่อมวงจรภายนอกด้วยตัวต้านทานเนี่ย จะเกิดการไหลของอิเล็กตรอนขึ้น โดยอิเล็กตรอนที่ไหลไปนะครับ ในเข็มโวลต์มิเตอร์จะเบนไปในทิศทางนั้นนั่นเอง เซลล์นี้นะครับ เซลล์กัลวานิกเนี่ยประกอบด้วยสองครึ่งเซลล์อย่างต่ำ โดย แต่ละครึ่งเซลล์เนี่ยจะประกอบด้วยเซลล์ไฟฟ้าขั้วไฟฟ้าที่จุ่มลงไปในสารละลาย แท่งสังกะสี แท่งทองแดงในเซลล์ไฟฟ้า ซึ่งเรียกว่าอิเล็กโทรด ขั้วที่เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันนั้นจะเรียกว่าแอนโนด ขั้วที่ปฏิกิริยารีดักชันคือขั้วแคโทดครับ เซลล์กัลวานิกนะครับจะแบ่งได้สองชนิด อย่างแรกคือ ปฐมภูมิ โดยเซลล์ปฐมภูมิเนี่ย เมื่อปฏิกิริยาเคมีภายในเซลล์เกิดขึ้นและดำเนินไปแล้วเนี่ย ปฏิกิริยาจะเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ และ เกิดปฏิกิริยาย้อนกลับไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือเซลล์กัลวานิกชนิดที่เมื่อปฏิกิริยาเคมีภายในเซลล์เนี่ยเกิดขึ้นและดำเนินไปแล้วเนี่ย มันจะเกิดขึ้นปฏิกิริยาอย่างสมบูรณ์ครับ และทำให้เกิดปฏิกิริยาย้อนกลับไม่ได้นั่นเองนะครับ โดย มีเซลล์แห้งนะครับ เป็นเซลล์ในการ ใช้ไฟฉายหรือใช้เซลล์หรือใช้ประโยชน์อื่นๆนะครับ เช่น วิทยุเครื่องคิดเลข เซลล์อัลคาไลน์นะครับ เซลล์อัลคาไลน์เนี่ย มีส่วนประกอบของเซลล์เหมือนกับเซลล์เลคลังเช่นะครับ แต่มีสิ่งที่แตกต่างคือเซลล์อัลคาไลน์เนี่ย ใช้เบส ซึ่งคือโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์เป็นอิเล็กโทรไลต์แทนแอมโมเนียมคลอไรด์ เนื่องจากใช้สารละลายเบส นี้เองเซลล์ชนิดนี้จึงเรียกว่าเซลล์ ทุติยภูมินะครับ ทุติยภูมิเนี่ย คือเซลล์กัลวานิกชนิดที่เมื่อปฏิกิริยาเคมีภายในเซลล์เกิดขึ้นและดำเนินไปแล้วเนี่ย ปฏิกิริยาจะเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์เช่นกัน แต่ว่าข้อดีของอันนี้คือจะสามารถเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับได้นะครับ กล่าวคือจะสามารถอัดใหม่อัดไฟใหม่ได้เรื่อยๆครับ โดยตัวอย่างของเซลล์ทุติยภูมินะครับ คือเซลล์นิกเกิลแคดเมียม หรือเซลล์นิแคด คือมีโลหะแคดเมียมเป็นแอโนด นิกเกิลออกไซด์เป็นแคโทด และมีสารละลายเบสเป็นอิเล็กโทรไลต์ครับ เซลล์นิแคดให้ไฟฟ้าประมาณ หนึ่งจุดสี่ โวลต์ เมื่อใช้งานจนเสาไฟฟ้าลดต่ำเราจะสามารถนำประจุมาใช้ใหม่ได้ครับ ต่อมาครับเป็นเซลล์สะสมไฟฟ้าแบบตะกั่ว แบบนี้เนี่ยจะเป็นแหล่งพลังงานไฟฟ้าในรถยนต์นะครับ เอ่อเรียกทั่วไปว่าแบตเตอรี่นั่นเองครับ ถึงแม้เซลล์สะสมไฟฟ้าแบบตะกั่วอัดไฟใหม่ได้เนี่ยก็มีการเสื่อมสภาพเหมือนกัน แต่ก็ยังเป็นที่ใช้ได้ดีอยู่ครับ การเขียนแผนภาพของเซลล์กัลวานิกนะครับ มีหลักคืออย่างแรกเนี่ยเขียนครึ่งเซลล์ที่เกิดขึ้น ที่เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันไว้ทางซ้ายมือ โดยเขียนขั้วไฟฟ้าไว้ทางด้านซ้ายสุดตามด้วยไอออนในสารละลาย และใช้เส้นเดี่ยวขีดคั่นระหว่างขั้วไฟฟ้ากับไอออนในสารละลายครับ สองเนี่ยเขียนครึ่งเซลล์ที่เกิดปฏิกิริยา reduction ไว้ทางขวามือ โดยไอออนเนี่ยในสารละลายก่อน ตามด้วยขั้วไฟฟ้าทางไว้ทางด้านขวาสุด และใช้เส้นเดี่ยวขีดคั่นนะครับระหว่างไฟฟ้า กับไอออน ส่วนอย่างที่สามนะครับ ครึ่งเซลล์ที่ประกอบด้วยโลหะกับแก๊สใช้เส้นเดี่ยวขีดคั่นระหว่างขั้วไฟฟ้ากับแก๊สระหว่างไอออนในสารละลายครับ เอ่อส่วนการสร้างเซลล์กัลวานิกนะครับ เอ่อนำโลหะต่างๆเนี่ย ต่างชนิดกันน่ะจุ่มในภาชนะที่บรรจุสารละลายที่มีไอออนของโลหะนั้น เช่นโลหะ A จุ่มใน A ไอออนและโลหะ B จุ่มใน B ไอออนเป็นต้นนะครับ ภาชนะสองใบนี้จะมีสะพานไอออนเชื่อมถึงกันจะต่อลวดตัวนำจากขั้วทั้งสองเข้าโวลต์มิเตอร์ ซึ่งมีเข็มแสดงทิศทางการไหลของอิเล็กตรอนนะครับ แสดงชัดเจนอยู่ ต่อมานะครับคือประเภทของเซลล์ไฟฟ้าเคมีครับ เอ่อหรือว่าเซลล์อิเล็กโทรไลต์เซลล์อิเล็กโทรไลต์เนี่ยเป็นเซลล์ไฟฟ้าเคมีครับใช้พลังงานไฟฟ้า คือการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานเคมีนะครับ เกิดปฏิกิริยาเคมีขึ้น โดยปฏิกิริยานะครับจะจะใช้ปฏิกิริยารีดอกซ์เช่นกันครับ โดยจะมีค่า อี ศูนย์ เซลล์ติดลบนะครับปฏิกิริยานี้ เซลล์อิเล็กโทรไลต์ประกอบด้วยภาชนะที่บรรจุสารเคมีที่จะเกิดปฏิกิริยา มีขั้วไฟฟ้าซึ่งต่ออยู่กับแหล่งไฟฟ้ากระแสตรง โดยมักจะเป็นขั้วเฉยครับ ไม่มีส่วนร่วมปฏิกิริยาใดทั้งสิ้น หลักของเซลล์อิเล็กโทรไลต์เนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้มากมายนะครับ เช่นการทำโลหะให้บริสุทธิ์นะครับ คือมันเป็นหนึ่งในขั้นตอนในกระบวนการในการถลุงแร่ครับ ทั่วไปเนี่ยโลหะที่ถลุงแร่มักจะมีมลทินปนอยู่เล็กน้อย แต่ว่าเราอยากจะให้โลหะนี้บริสุทธิ์มากขึ้นครับ โดยใช้กระบวนการอิเล็กโทรไลซิส หรือว่าเรียกว่า electro refining ซึ่งมีหลักดังนี้คือนำโลหะที่จะทำให้บริสุทธิ์ต่อเข้าขั้วแอโนดหรือขั้วบวก ใช้บริสุทธิ์บริสุทธิ์อีกแท่งหนึ่งต่อเข้าขั้วแคโทดก็คือขั้วลบ ในสารละลายอิเล็กโทรไลต์จะมีไอออนบวกของโลหะที่ต้องการทำให้บริสุทธิ์ประกอบไปด้วยนั่นเองครับ ต่อเข้ากับแหล่งกำเนิดไฟฟ้าโดยไฟฟ้ากระแสตรง จัดให้มีศักย์ไฟฟ้าของเซลล์ที่เหมาะสมเปรียบเทียบเซลล์กัลวานิกกับเซลล์อิเล็กโทรไลต์ครับ ก็จะทำให้โลหะบริสุทธิ์ได้มากขึ้นแล้วครับ นะครับ ทีนี้ก็จะมาสรุปนะครับความแตกต่างระหว่างเซลล์แกลวานิก กับเซลล์อิเล็กโทรไลต์นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย ชัดเจนอยู่แล้วเซลล์แกลวานิกเนี่ยจะเปลี่ยนจากปฏิกิริยา เคมีเป็นพลังงานไฟฟ้าครับ แต่อิเล็กโทรไลต์เนี่ยจะใช้พลังงานไฟฟ้าเปลี่ยน เป็นปฏิกิริยาเคมีครับ ปฏิกิริยาเซลล์ของเซลล์แกลวานิกนะครับสามารถเกิดขึ้นได้เอง แต่ ของเซลล์อิเล็กโทรไลต์เนี่ยจะเป็นปฏิกิริยาที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เองนะครับ จะต้องใช้พลังงานไฟฟ้า ถึงจะทำให้เกิดปฏิกิริยาครับ สามนะครับเซลล์แกลวานิกเนี่ยค่าศักย์ไฟฟ้าของเซลล์เนี่ยเป็นบวก เสมอ แต่ของอิเล็กโทรไลต์เนี่ย ค่าศักย์ไฟฟ้าของเซลล์นะครับจะเป็นติดลบเหมือนกันครับ อย่างที่สี่นะครับเซลล์แกลวานิกเนี่ยขั้วแอโนดเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันครับ จะเป็นขั้วลบ ขั้วแคโทดเกิดปฏิกิริยา reduction จะเป็นขั้วบวกครับ แต่ว่าของเซลล์อิเล็กโทรไลต์เนี่ยขั้วแอโนดที่เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันจะเป็นขั้วบวก ส่วนขั้วแคโทด เกิดปฏิกิริยา reduction จะเป็นขั้วลบครับ ขอบคุณครับ